เอาละครับพี่น้องครับชุดนี้เป็นชุดวัวตัวเมียครับ แม่ลูกครับผม เอาน้อยแม่นี่เท่าไหร่แม่ผอมๆเนี่ย
พร้อมเลย15,000
15,000ครับลูกตัวเมียไหม
ลูกตัวเมีย
แล้วแม่ลายๆนะครับแม่แปลกๆตัวนี้ครับแม่
8,500
18,500ครับแม่สีลายๆแก้วๆเนี่ยนะครับแล้วแม่นี่ล่ะแม่สาว
18,500
แม่แดงนี้ก็ 18,500นะครับลูกตัวผู้ครับ แม่นี้ลูกตัวผู้นะครับ กินเก่งแน่นอนครับไปกินอาหารกินอะไรหน่อยเดี๋ยวก็สดนะ แล้วคู่นี้งัวสาวคู่นี้
45,000
2ตัวครับ 45,000 ราคาต่อได้นะครับยังร้องอยู่นะครับแม่นุ่น
แม่นุ่น 26,500
ลูกตัวผู้ตัวเมียหน่อย
ลูกตัวผู้โต
ลูกตัวผู้ครับ 26,500 แม่สีขาวนั่นนะครับ แล้วไม่เห็นลูกเขาลูกเขาบังลูกเขาอยู่นั่นน่ะ 26,500 ครับ นี่เป็นชุดตัวเมียครับ
เออ
<laughs>
ฮะ
นี่นะครับผมชอบแม่นี้แม่ลายๆนี่
วันนี้แล้วเจ้าของอยู่
เหมือนแม่จริงๆเลย
ตัวเมีย
มีสี่แม่ลูกนะครับวันนี้มีสี่แม่ลูก
แม่ใหญ่ๆ
สี่คู่แม่ลูกแล้วก็สองวัวนางครับวัวนางรู้สึกว่าจะท้องแล้วนะครับ เขาดูเหมือนว่าจะท้องแล้ว ดูนะครับชุดนี้เป็นแม่ลูกครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ครับผมมาลงแล้ว โอ้โหกระแทกดูกระแทกแม่ <laughs> ไม่มีอดนะครับเรามีฝุ่นข้าวโพดให้กินครับ ครับผมเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับเอาไว้เท่านี้ครับ